เฮ้เฮ้ทุกคน วันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับเกม The Exit ทางออกนะ น้องพีตาที่แล้วคืองงรอบที่แล้วคืองงมากเลยจะเป็นน้องพี
มันจบไวมาก
อยู่ดีๆคือแบบอะไรวะอะไรคือการที่กำลังไปช่วยอ่ะ น้องพี กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยแล้วอยู่ดีก็นิ่งไปเลยอ่ะ
ๆเอบี ไม่นาน
งง เออเอาเป็นว่าเราไม่พูดเยอะแล้วเราไปต่อกันเลยละกันยี่ ใช่อะไรวะ พี่ อะไรวะเนี่ย พวกกูโดนจับเหรอเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
Among Us
อบองกูส เนี่ยมึงดูส้วมดิส้วมโรมัน อะไรอ่ะอ๋อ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  อ๋อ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 
เกิดเชี่ยอะไรขึ้นจากเจจากเชี่ยนิวเนี่ยั
ไอ้ส ส ไอ้ขี้นี่มึงจะเปิดเล่นทำไมเนี่ย เลิกพอไอ้สัส
อยู่ไม่ได้หรอ
มึงเลิกดิ อะไรอ่ะไม่อะไรวะตัวละคร ชิมงเลิกเปิดดิมึงเลิกเปิดดิ
เจ
เออ
ไม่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 
มึงจำกูได้ใช่ไหม
จำมึงได้เนี่ยเพิ่มความหลอน
เนี่ยเดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวแม่งได้บั๊กอ่ะไอ้เหี้ยเอาจริงๆทำไมอ่ะ ใช่กูจำมึงได้แล้วทำไมอ่ะเอ้า เป็นเพราะมึงไงพี่มึงเลิกเปิดปิดไฟเล่นดิมึงเห็นไหมไฟมันดับพังแล้ว ไอ้เหี้ย
ไม่อยู่
อะไรวะ เอ้ย what
ดึงไม่ได้หรอก
object get out
ไม่ไม่กูยัง เล่นไฟไม่เลิกอยู่
ต่อจินดาลมฉัน
ชื่ออะไรวะ นี่ไง
ห้องนี้มี
เอา
ทางออกนี่ไงทางออก
อ่ะ
เฮ้ย
มันล็อกเราต้องมีคีย์การ์ดก่อน
เฮ้ยกูเจอคีย์การ์ด
เหรอ
นอน
นี่ก็จะดูใช่
ไป
เรามานอนกันเถอะ
แวะเกมเกมมิ่ง เปิดไม่ได้ว่าอยากแวะอะไรวะ เนี่ยเหรอ เดี๋ยว
ต้องมีคีย์การ์ดเรียบร้อยอะไรวะ อะไรเกิดอะไรขึ้น
ก็แค่กดเปิดประตู
เปิด Open เปิดแล้วก็แสงแสบตาไอ้ แล้วก็ภูมิใจเสนอ
โอ้โหโอ้โหน่าตื่นเต้นจังเลย
Chapter 2
บ้านกูฝนตกเกมมิ่ง
<laughs> 7K ตัวหนังสือทับกันขอบคุณครับ
แม่งโคตรเราใจ
เดี๋ยวนะ
โอ้
เอาอีกแล้วใช่ไหม มึงรอกูเล่นใช่ไหมเนี่ย
สิบเอ้ยไม่ต้องรอแล้ว เอา
Is your
เออ
มีไฟอัตโนมัติด้วย ตัวนี้ครับ
อะไร
ดูมันเดินดิว่ามันน่าจะเดินช้าแหละเราต้องรีบแล้วผิดตอนนี้
ก็ว่ามันน่าจะให้เก็บของจากไอ้เหี้ยนี่แหละมั้ง
ใช่เหรอ
ถ้ามันโดนชาร์จอย่างงี้
ทำอะไร
ดังนั้นน่ะ
เอ้า
<coughs> น่าจะต้องหาของตามประตูอะไรแบบนี้เปล่า มึงช้าแบบนี้มึงให้ช้าตลอดนะไม่ใช่อยู่ดีมึงพุ่งแบบอึ้งเลยนะ
มันอาจจะมี skill dash ก็ได้
เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
หายชิบหายชิบหาย
กูออกซ้าย
แยกก่อนแยกก่อนแยกหาของ
ไป
ต้องพึ่งบุญแล้วว่ามันจะตามใคร
มันน่าจะเดินหนีนะถ้าเราโดนสุดทางเฮ้ยเปิดได้
ซ้าย
เฮ้ยเปิดได้
พี่
เปิดแล้ว
อะไรอ่ะ
เราเจอห้องควบคุมมาเพื่อน
เฮ้ยมึงในห้องควบคุมเหรอ
อ่า
<coughs> ที่ มีกระแสไฟปะ
No power have you switch on the
งอแล้ว
generator order
อันหนึ่งวีหลบหลบหลบ กูได้
ห้อง ห้องกล้องวงจรปิดอะ
กุญแจ กูได้กุญแจ เอ้า ทำไมกุญแจกูร่วงอ่ะ
แสดง แสดงว่านายต้องมาที่นี่ ต้องรีบมาด่วน
เอ้ากุญแจกูถือไปแล้วมันไม่ได้มันไม่ให้ออกไปอ่ะ
เดี๋ยวกูรอนี่
แสดงว่ากุญแจเอ้า กุญแจกูร่วง what the fuck
ๆไม่ไม่ไม่ตอนนี้มันเดินมาหาเราเลย
อ่ะใช่
เออกูถือกุญแจแล้วมันก็หายเออช่างแม่มันเถอะ
ปิดประตูก่อน
ก็จะไปยังไงอ่ะมึงดูผีดิ
ไอ้กอมึงล่อผีดิกอมึงล่อผี
ไม่ยอมเลยเนี่ย
พ่อมึงตายก่อนผีมันกำลังขยคานมาหากู
ยอมนะ มันมีสองตัวเหรอ
มีตัวเดียวไอ้สัตว์
ทำไมมันอยู่หน้าประตูกูตัวหนึ่งอะ
ฮะ ก็ตรงนั้นไงก็มีตัวเดียวไง
Okay, it's childish, can't be no homegirl, drop it like the NASDAQ. Move white girls like it's coke up my ass crack. Move black girls, cause man, fuck it, I'll do either. I love pussy, I love bitches, dude, I should be running Peter in Adidas with some short shorts. B-O-O all over me. My green is where it's supposed to be. Your green is in my grocery. This Asian dude, I stole his girl, and now he got that Koji beef. My dick is like an accent mark, it's all about the over E. Hot like a parked car. I sound weird like nigga with a hard R. Fly like the logo on my cousin's 440. Eating Oreos White girls that blow me. Vodka for my ladies, whiskey for a grown man. Hanging in the islands looking for Earl like Toe Jam. I make the beat retarded, so I'm calling it a slow jam. Butcher and I know it, man. Kill me, go ham.
เขียวแดงเขียวเขียวใช่ไหมพี่
เขียวแดงแดงเขียวเขียว
ฮะ
เขียวแดงแดง
เขียวเขียวเขียวแดงแดงเขียวเขียว
เขียวแดง
ใช่
อ่ะเรียบร้อยเขียวแดงแดงเขียวเขียว
กดปุ่มไหม
ฮะ
ปรับปรุงได้ไหม
กดปุ่มได้ไหม
ปุ่มไหม
กดได้ใช่ไหม
กูไปอยู่ใจ ได้
อ้าว
ว่า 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 ว่า
ว่าเรากดไม่เป็นที่เดิม
ว่ากูควรไปที่เดิม
เปิดเปิดกูบอกให้เปิดอีสัตว์
เปิดไลฟ์
หลังจากกดปิดอ่ะหลังจากกดปุ่มอ่ะไฟข้างนอกไม่ดับหมดเลยเว้ย
อืม แล้วไงต่อ
เราไม่รู้ว่าเราจะโดนหรือว่าเราไม่มีไฟฉายเลยเพื่อน
ใช่แม่ง เขาไปเรียกว่าตากล้องเขาเรียกว่าตากล้องต้องไม่เฉิดฉาย
ประตูเปิดแล้ว
อืมกำลังเดินมา
แล้วก็
ไป
กูเกลียดความมืด
ไปเลย ไปแสงสว่างอ่ะ
กูแสบตา
เฮียกูน่าจะเข้าตอนที่พวกมึงอยู่มืดๆแล้วแบบ
เอื้อ ฮะ มึงส่งกูมาที่นี่
ประตู ประตูวิเศษ
เนี่ย
โดราเอมอน
เป็นประตูโดเรมอนชัดๆอย่าร้องไม่ดี
ไม่ถึง15
เนี่ย ไม่15 วิมันก็เอาทุกวันเนี้ย
ไม่ มันยังตาม10
เรียบร้อย
อู อาอู มันไม่ทำอะไรหรอก เลยเอาโคตรกูโดดแบบ
เดี๋ยวนะ เอ้ย what you
กู
กูรู้สึกว่า
do man
ว่าใช่ป่ะ กูว่าใช่ป่ะ
what you do man เฮ้ย
กูว่าใช่ป่ะ
do man
กูรู้
เว้ย
ก็รอกูได้เพื่อน
รอบที่แล้วเดี๋ยวรอบที่แล้วก็ท่อระบายน้ำรอบนี้ก็ท่อระบายน้ำอีกเหรอ
เฮ้ยหัวใจ
หูจุย หูจุยไหนก็ลองเล่นมุกดิ
กูคิดมุกไม่ออกอ่ะ
เฮียกินมุกไม่ออกแย่ว่ะไอ้สัส
ใจ
โอเค
ใจทำไม ใจ
ยังไงโอ้นี่ไปเฉย วิ่ง
ไม่ไปใจ
กูได้ไฟฉายแล้วแม่ฮะหนูได้ไฟฉาย
หัวใจ
อย่าบอกนะกูต้องเดินไปในนี้กันนะ กูว่าตรงนี้แน่ๆเลย
ไอ้กู let's go
แล้วไงต่อ ว้าว ประตูมันมีประตู ว้าว
โล่งมาก
Open เอ้า what the fuck อะไรวะ
What the No นะ
เดวิด ไม่วะเดวิด
กู story แน่นอน
ต้องอะไรวะ
ในเรื่องนี่ไง
อะไรอ่ะเชื่ออะไรวะ
ความทรงจำ
ไม่ก็
ขอความทรงจำเหรอแบบว่าอันนี้คือความทรงจำเรา
Osmanthus wine
เชี่ย what the fuck
but will those who share for me
มัน force มันทำการ
ตัว
force ใส่เดวิดแล้วจากนั้นเดวิดก็กลายเป็น
นี่
ไอเชี่ยนี่
อ้าวโอเค
อย่าบอกนะไอเชี่ยนี่คือเดวิด ที่เราโดนไล่เนี่ย
ก็น่าสนใจ
แต่ตรงนั้น ทำไมกูไปไม่ได้แต่จากนั้นก็มีอะไร มีด หยิบมีด อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย
What the fuck
แล้ว แทงมัน
เฮ้ยนะเราคนร้อนแรงเขาเกเรใส่เรา
ไม่นะ ใช่อะไรครับเนี่ย
เพื่อเราไปมันน่า
เอ้าแล้วเขาเข้าไป เอ้าแล
ว่า
กูว่าเขามาเพื่อเต้นให้พวกเราเห็น
้วทุกอย่างก็หายไป คืออะไรวะ
ทุกอย่างห้อง มีมืด
คือห้องมันมืดมาก แบบแม่ฮะ
ไฟฉายเด็ก ต้องเป็นไฟฉายเด็กมืดจริงๆเลย
แม่งมืดแบบแทบมองไม่เห็นนะถ้าปิด
ทำไมฉากนี้มัน คุ้นๆเหมือนกูเคยเล่น
ไม่
ตรง
เปิดดิไอ้เหี้ยเอาสักคนน่ะเออสักคน
ประตูสูงขึ้นป่ะหรือกูคิดเอง
ไม่รู้
นั่นมันหัวใจใช่ปะ
เออ
ใครถือมีด
กูถือมีดเออไอ้เหี้ยลืมปั๊บ อ่ะแสดงว่ามีดหยิบคนเดียวใช่ไหมแสดงต้องเป็นกูใช่ไหมเนี่ย
ใช่
กูต้องไป
แทง
จ้วงใช่ไหม กระชากหัวใจ ฉีกกระชากชื่ออ่ะไม่ใช่อ่ะ
ว่า หัวใจกำลังมอดไหม้
กูไปไหนต่อ
มันเขากำลังเล่าร้อนอยู่
วิ่งเหรอ
ยังมั้งไม่รู้ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
หรือเลย
ใช่อะไรวะ
กูจะมาอยู่นิ่ง
ใช่อะไรวะ
กูควรไปไหนต่อบอกกูก่อน
ไม่รู้ต้องรอดู
ๆการแสดงที่ยอดเยี่ยมมาก
ยังไงวะ
ถ้ากูควรไปไหนต่อ กูควรไป
ยังไงต่ออ่ะ อ้าว
วัด
แม่งวาร์ปกูมานี่เลย ว่าด้านหน้าเราของจริงแน่เลยตอนนี้ เขาวงกต
อยากให้กูวิ่ง
กูว่าเขาวงกตอีกแล้วใช่ไหม อุ้ยโอ้ย
โอ้โห
what the fuck
ไม่ยำ
ที่ไหน อยากสักทีเหรอ
ที่อะไรวะนั่นน่ะ
ยำ ห้องหมายเลข7
ให้แล้วเขาไปไหนนะ
ห้องหมายเลข7
อันนี้รูมหนึ่ง
ถ้าเข้าประตูได้คือ
รูมหนึ่งเปิดได้ใช่ไหมแสดงว่าต้องให้เราแอบแน่เลย
โอเค กลัว
ถ้ามึงเปิดได้นะกูว่าต้องให้เราแอบแน่เลย
กลัว กลัวใช่
ไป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 ต่อไปต่อ
อันนี้เปิดได้ปะ
นี่เปิดแล้ว
มีอะไรวะในนี้มีอะไร
โอ้โห
เอ้า
มึงจะแย่งกันเปิดเพื่ออะไร
ข้างใน
กูจะ what the fuck
สนิม
สนิมเด็ก
แดกเกม
ไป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 ต่อเราต้องไปต่อ
โอ้ยกุญแจ โอ้ยกุญแจเฮ้ยห้องที่นี่มีกุญแจ
กุญแจเหรอ
ไหนกุญแจ
ไอพี่เก็บดิ
เลขสาม
ได้เลย
เออไปไปไป
แบบสามเนี่ย
ไปพี่มึงนำเลยมึงมีกุญแจเดี๋ยวกูส่องไฟให้
ก็เฮียแล้ว
เฮ้ยมึงมีกุญแจนะเว้ย เปิดแม่งทุกห้องกูไม่รู้มีห้องไหนกูเปิดให้หมดอะ
โอ้
มันก็ห้องเดียวกันหมดนี่หว่า
ห้องนี้ก็เปิดได้
ก็โรงแรมนี่
อ้าวเปิดไม่ได้อันนี้เปิดไม่ได้โอเคแสดงว่าไม่มีอะไรแล้วล่ะ
นี่เปิด
ไปห้อง7เลย
เดียวสันหลังแพะ
มึงจะเปิดทุกห้องไม่ได้นะเพื่อน รบกวนเขาเปิดไม่ได้ พี่มึงเห็นอะไรเหมือนกูปะ
อะไร
ไอ้ตัวนู้นน่ะเห็นอะไรเหมือนกูปะ นั่นน่ะ
เนาะ
ตัวนู้นเนี่ยเห็นอะไรเหมือนกูไหมนั่นน่ะเขาทำอะไรอยู่เอ้ยเว้ย
ย้ำ ไม่รู้
what you do man what the fuck
เปิดประตูเปิดเปิด
อ๋อเปิดไม่ได้โอเคปล่อยปล่อยปล่อยเขาคงกินแหละเขาคงตกใจแหละไอ้สัตว์มึงอย่าไปกวนเขาเขานอนอยู่ ไอ้เหี้ยโคตรเลวไอ้สัตว์ไปก่อกวนเขา
ย้ำ
โลบอย
นี่สลับ
ห้องนี้มันไม่เหมือนกันเลยวะ
น่าจะสลับฟันปลามั้งห้องแบบว่าทบนมทบไปอะ
ให้ใครนำหน้าไปก่อน
เหี้ยอะไรวะ
ตากล้องอ่ะตากล้องไปก่อน
ค่อยๆเดินตากล้องแม่งกูไม่ไม่ไม่
ตากล้อง
เอาไปไป
ไม่ กูนำมาเยอะแล้วไม่
ทำมาเยอะ ไม่
มึงไป
ไม่ไม่ไม่กูนำ
ต้อง กูมึง
มึงกูนำมา
ให้กูขอให้มึง
ไม่
เข้าไปแบบ
อะไรวะ เก็บให้หมดเลยพี่มึงเดี๋ยวเมื่อที่มึงเก็บแล้วมึงก็เก็บให้หมดเลย
มึงเชื่อกูถือ
เราต้องเข้าห้องที่7ใช่ไหม
ใช่ซึ่งนี่ห้องที่หก
อะไรอ่ะ
ซึ่งห้องที่นี่
ห้องที่เจ็ดอยู่
อะไรกด E วะ
มันบอกว่าไม่มีพลังงาน เราต้องไปห้องพลังงาน
เราไม่สามารถ E ได้
ใช่แล้วแล้วห้องพลังงานน่าจะอยู่ข้างด้านหน้าเรา
ฆ่าใครก็ได้ที่ไม่ใช่กู
ฮะ
ฆ่าใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูเพราะกูถือของอยู่
เปิดไม่ได้
เดี๋ยว
เราต้องไป power room แน่เลยดูจากสภาพแล้ว
เกมได้
นี่
เออใช่ห้อง
เออนี่ power room power room ที่เอาแบตมาใส่
ที่นี่
สามอัน
แบตอันเดียวอันเดียวใส่ไอ้ได้ไหม
มันต้องมีสามอัน
แล้วเมื่อกี้มึงถือเหล็กอีกชิ้นหนึ่งคืออะไร
คีย์การ์ด
โอเค เดินไปเรื่อยๆ จำไว้นะว่า room 9เป็นห้องไอ้ power supply นะ
กูต้องอยู่หลังตลอดวะเนี่ย
อุ้ยเชี่ยเอาเดวิดเอา
เดวิด
เดวิด
ทำอะไรที่นี่
กูไม่เห็นวะ
ที่เจ็ด
ขี้
ห้องแปด ห้องแปดเราเดินผ่านไปแล้วปะ
เขาบอกอะไรนะไอ้ key เมื่อกี้คือห้อง8ใช่ไหม
ห้องแปดเราผ่านมาแล้ว
เอ้า key แล้ว key นั้นห้องอะไร ห้อง8ใช่ไหมอ่ะเปิด เหี้ยอะไรวะ
โอ้
ออนเซ็น
ออนเซ็นอ๋อเนี่ย
เฮ้ย
ไปเก็บน้องพีเก็บ
ลงได้เหรอวะ ไม่ได้
ไปแล้ว
ออนเซ็นไปต่อ ต้องใส่ให้ครบ3อัน ไอ้กอนมาสำรวจกูดิ เอ้าที่นี่ ห้อง11เปิดไม่ได้
กูว่า
เหี้ยห้องในห้อง 11
ห้อง 11 ห้อง11เปิดไม่ได้ต้องไปห้อง12
เอาฉันไป
Hello boy
ห้อง12ทำไมเตียงมันเปลี่ยนไป
สอง ไม่มี
ไม่มีเลย
ก็ต้องไปห้อง13 Hello boy ขออนุญาตนะครับ
แย่
สวัสดีครับ13ก็ไม่มี
ไม่มี
แล้วก็ห้อง14
สวัสดีครับขอเข้าห้องหน่อยนะครับปึ๊บ เฮ้ยมันมีตู้เซฟแสดงว่าของอยู่ในตู้เซฟ ใช่แล้วไอสัตว์ตู้เซฟต้องมีรหัสผ่าน
อ๋อ
เอ้าทำอ๋อไอพีมีคีย์การ์ดเนี่ยเปิดได้ดีแล้วที่มึงเก็บมาไปเก็บไป
อันนี้คือ ครบแล้วใช่ปะ
ครบแล้วไอพีมีคีย์การ์ดไงมันเก็บคีย์การ์ดมาแล้วมันมาเปิดได้
เออ ตลาด
ดีนะเก็บของล่วงหน้าไว้ต้องกลับไปห้อง9แล้วห้อง 9มันอยู่โคตรไกลเลย
ดูสิ ปิดไฟฉายแล้วดูสิ นี่แหละบรรยากาศที่แท้จริง
บรรยากาศแท้ทรู
โอ้
เออ
แล้วไงต่อ
นี่ก็น่าจะเดินไปเปิดได้เลย
งั้นไปลองดู จะเปิดแล้วนะเอาจริงใช่ไหม
เอาเลย
เปิดฮึบ
เอาเลย
แล้วไง
เห็น ไม่ต่อ
เฮ้ยเอา
แสง
โอ้
อย่าหาทำคนที่ดูกลางคืน คุณจะได้รับแสงแฟลชแบบเต็มรูปแบบ ไอ้เหี้ย อะไรวะเมื่อกี้อยู่ในอพาร์ตเมนต์ไม่ใช่มันเชิงว่าโรงแรมแล้วสักพักกูมาโผล่ป่า
ไม่คือต่อ make sense สัส
แล้วประตูด้านหน้ากูว่ามันดูไม่ดีแน่นอน ว่าด้านหน้าต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยวี
นี่ก็แค่ทำอยู่
ฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ย กูทำไงดีเนี่ย อ่ะ ถ้ามันบ้านกูมันเก่า
เต่ากู
บ้านเก่าของกูนี่หว่า
จังวะ เปิดนะ
โอ้ที่บ้านกูนี่
ทำไมบ้านกูสภาพมันเป็นแบบนี้วะ
บ้านกู ไอ้น้องตุ๊กตา
ใช่ใช่บ้านกู ไม่ได้ทำความสะอาดเกมมิ่ง
เอ้ย bro อ๋อเปิดไม่ได้
ว้าวน่ารักจัง ว้าว ห้องน้ำ
อ้าวเดวิด
อะอะไรวะ
เดี๋ยว
เอากูเข้าไม่ได้เอาเดวิด
กูเปิดมาเจอแล้วกู
อะไรอ่ะ
นายดูแซด มาอยู่อะไรบ้านกูเนี่ย
มันทำอะไรในบ้านกูอ่ะ chapter A ใช่ อะไรวะบัตร เดี๋ยว
กูยังมีชีวิตอยู่
กูยังไม่ตาย กูยังคงหายใจ
อย่างหายใจ In of chapter 2 what the fuck
จบแล้วเหรอ
โอเค
จบแล้วเนี่ยโอเคจบไปแล้วกับ The Mimic เอ้ยไม่ใช่ไอสัตว์ไปผิดเรื่อง <laughs> The Exit ใช่ไหมก่อน
เออ
ถ้าใครชอบเนี่ยก็ อย่าลืมนะให้กำลังใจเรากดไลค์เยอะๆคอมเมนต์เยอะๆเราจะกลับมาทำนะจ๊ะทุกคนถ้าอยากให้เราทำอีกนะสำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรมากแล้วไปแล้วบ๊ายบายฟิส
頑張れ頑張れ先輩。頑張れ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 先輩。頑張れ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 先輩。頑張れ頑張れ頑張れ。